เขียวครับผม มื้อนี้ก็โอ้ อาการหนักพี่น้องแต่มื้อวาน ก็แต่ว่าหม้องหยิบก็บ่หลายดอกพี่น้อง มาเมื่อวานสิพาไปหาปลากับลุงกรลุงโตพ่อถา แต่ว่าไปถูกรถน้ำแข็งชนท้ายพี่น้อง ถูกรถน้ำแข็งชนท้ายเมื่อวานนี่ ประมาณห้าโมง ประมาณห้าโมงห้าโมงเช้าพี่น้องรถน้ำแข็งชนท้ายประมาณห้าโมงเช้า แต่ว่า บ่จักรู้สึกเลยพี่น้องแต่ว่าเพิ่นว่ามันเด่นไกลอยู่มอไซค์พ่วงข้างลุงเขียวก็หมุนเบิดแล้วครับ แต่เขาว่าลุงเขียวเด่นไปประมาณจักสี่ห้าเมตรนี่ล่ะ แต่ตอนนี้ก็มาอยู่โรงบาลพี่น้องอยู่โรงบาลก็ มันก็ต่ำอยู่เขตร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะต่ำอยู่บ้านลุงโตเนาะ ใครแหน่มันใกล้ใกล้สวัสดิ์ลุงโตแล้ว ใกล้สวัสดิ์ลุงโตแล้วบัดนี้ก็เลย หมู่ลุงโตก็ได้ยินเสียงก็แล่นออกมาเบิ่งพอดีกับลุงกรพอถาออกมา แต่ลุงเขียวบ่รู้หยังดอกพอพอดีครับ อ่าม่วงลาด เอามาจังหาร ม่วงลาดเอามาจังหารบัดนี้ก็ลุงเขียวก็เลย เห็นว่ามันก็มีอาการวินอาการ อ้วกเขาเจ้าเลยส่งเข้ามาเอกซเรย์อยู่โรงบาลร้อยเอ็ดพี่น้อง แต่ว่าก็บ่หยิบหลายดอกพี่น้องคันหน้าก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องตามพี่น้องเห็นนี่ล่ะหน้า มันสิไถเพราะว่าแอว แอวนำพี่น้องแอวนี่แอวสิปวดแผ่นหลังสิปวดเพราะมันสิเป็น ระบมหัวก็โนแหน่พี่น้องหัวโนสองหม้อง หัวสิไข่สองหม้อง แต่ตอนนี้สิเป็นอาการ อาการบ่หลายแต่สิออกวินหลายกว่าพี่น้องสิออกวิน มันสิวินอยู่ ก็วินแหน่แต่ว่าที่แรกอะคุณหมอเพิ่นว่าก็คันลุกขึ้นนั่งได้ ลุกขึ้นนั่งได้เพิ่นก็สิเอาออกแต่มันลุกขึ้นนั่งบ่ไหวพี่น้องมันลุกขึ้นบ่ได้มันปวดได้หมดตนหมดโตครับผม นี่ลุงเขียวก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าเป็นหยังคือบ่เห็นลงน้อพี่น้อง เออ เป็นหยังคือบ่ เออคือจั่งเงียบแท้น้อสิว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็ขอบคุณคุณพี่ชูชาติแสงไชยเด้อพี่น้องหายไวเด้อลุงเขียวครับผมขอบคุณหลายๆคุณพี่ อันนี้ก็ ไอ้รายก็ หายเร็วๆนะครับครับผมขอบคุณครับพี่ เพราะว่า ไปเมื่อวานนี่สิไปนั่นล่ะพี่น้องเพราะว่าลุงตัวไปตึกปลาไปนำกันกับพ่อถาใครแหน่พ่อถาเพิ่น พอไปฮอดไปพ้อกันพ่อถาเพิ่นขี่มอไซค์ไปกับลุงกร ไปเตรียมหอยเอ่อเตรียมแหก่อน ลุงเขียวสิไปซื้อกล้วยทอด อยู่ทางตรงในหมู่บ้านน่ะรถน้ำแข็งมาอย่างเร็วล่ะพี่น้อง ไทบ้านเขาเจ้าว่าแล่นรถคันนี้มันแล่นเร็วเท่าใดประมาณแล่นในหมู่บ้าน แล่นในหมู่บ้านนี่มันแล่นในราวเจ็ดสิบแปดสิบ แต่ว่าก็บ่รู้จักดอกพี่น้องก็ได้ยินแต่หมู่เขาเจ้าเว้าให้ฟังว่าแกเว้าโทรศัพท์พี่น้องขับรถ เว้าโทรศัพท์ พอแยกมา เห็นรถลุงเขียวนี่ใส่ท้ายไว้เลยพี่น้องหมุนแอ้แยะพี่น้องเอ้ยรถพ่วงลุงเขียว ล้อนี่ก็ไป นี่แกนี่ คู่กรณีนี่เขาว่าแก เว้าโทรศัพท์ในขณะที่ขับรถไหมครับพี่น้อง แต่สิเป็นจั่งใดลุงเขียวบ่ทันรู้กฎหมายเนาะพี่น้องรู้ได้ก็แนะนำลุงเขียวเข้ามาแหน่ วันนี้ก็อยู่พี้ล่ะพี่น้องอยู่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ หายไวๆนะครับ พระคุ้มครองครับผมขอบคุณครับพี่ ขอบคุณ ที่เป็นกำลังใจให้กับลุงเขียวให้ทีมงานเซียนอีสานเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับผม ว่ามื้อนี้การที่เขามาเมื่อวานนี่ครับมื้อนี้ก็บ่ให้ลุงกรเข้ามาดอกพี่น้อง ให้ลุงกรไปแล่นเรียงอยู่ทางอ่าสภ.จังหารให้ครับเออสภ.ม่วงลาดให้ ให้ลุงกรไปแล่นอยู่ทางสภ.ม่วงลาดให้ว่ามันสิจั่งใดแต่ว่ามันเป็นวันเสาร์วัน อาทิตย์มันสิเป็นจั่งใดร้อยเวรเพิ่นสิเข้ามาบ่ก็บ่ทันรู้จักพี่น้องให้ลุงกรกับลุงโต แล่นเรียงอยู่ทางพู้นให้ครับเพราะว่าลุงเขียวก็อยู่พี้ล่ะตอนนี้ก็อยู่คนเดียวพี่น้อง เพราะคุณหมอเพิ่นก็มานั่นแล้ว คนหนองคาย เซาเร็วๆเด้อลุงครับลุงเขียวครับผมขอครับพี่ ขอบคุณหลายๆครับพี่ ที่เป็นกำลังใจและเป็น อันใดกับทีมงานเรา ก็ยังดีอย่างหนึ่งว่า เป็นบุญอย่างหนึ่งว่าพ่อถาบ่ได้บ่ได้นั่งคันนำลุงเขียว พ่อถาขึ้นขึ้นนำอ่าลุงกรครับผม คันพ่อถานั่งไปนำนำพ่วงนำกันกับลุงเขียวนั่น เจ็บหลายครับรถมันหมุนไปหมดเลยพี่น้องรถหมุนหมดล้อ ล้อนี่บ่แม่นบิดเป็นเลขแปดบิดเป็นเลขเก้าแต่บุพี่น้องเอ้ย ล้อนี่ก็บิดไปเลย ท้ายนี่พังไปหมดพี่น้อง นี่ล่ะคุณพี่ ตาลุงเขียวบ่เห็นหุ่งเด้อป้าวินรึหยังนี่ล่ะ ก็สู้ๆครับก็ขอบคุณครับผม ที่เป็นกำลังใจให้ครับ ลุงเขียวและทีมงานเซียนอีสานพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผม ก็ เดี๋ยวพี่น้องตัวนี้กัน เบิ่งมื้ออื่นสิได้ออกบ่พี่น้อง ครับผม แต่หม้องแตกหม้องหยิบก็บ่หลายดอกก็บ่มีดอกพี่น้อง ก็หมอก็ว่าเช็กสมองก็บ่เป็นหยัง เออกระดูกกระเดี่ยวก็บ่หักดอกพี่น้อง กระดูกกระเดี่ยวก็บ่หักเพราะว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเจ็บคิง ว่าลุงกรว่าเด่นไปเด่นออกจาก พอเขาใส่ท้ายรถนี่รถ ลุงกรมันสิไถรถสามล้อลุงเขียวไปประมาณยี่ ยี่สิบเมตร แต่ลุงเขียวสิเด่นออกจากรถประมาณห้าเมตรลุงกรกับลุงโตบอกซั้นพี่น้อง พอลุงเขียวสิเด่นออกจากรถ เด่นออกจากรถประมาณสามเมตรหรือห้าเมตร แต่ลุงกรว่าถ้ารถไถ ซาเล้งลุงเขียวไปประมาณจักยี่สิบเมตรพี่น้อง ไถไกลอยู่ มันก็ในหมู่บ้านล่ะครับในหมู่บ้านบ้านม่วงลาดบ้านลุงโตล่ะ เพราะตั้งใจว่าสิไป กันอยู่แล้วพี่น้อง เอาก็ เอาพี่น้อง ขอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับผม
มาไข่ในเด้อจ้าเด้อ อย่าไปอีก
ครับผม